สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ EYEYA Channel วันนี้ป๊อปอายมาแบบว่าหน้าสดมากๆเลยนะทุกคนไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยดูสิ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเออช่วงนี้กำลังหัดแต่งหน้านะคะ แต่งแบบเขาเรียกนะตุ๊กตาบาร์บี้เหมือนไหมเห็นใน TikTok ก็เลยแบบว่าเออแต่งตามเขานิดนึงเหมือนไหมทุกคนเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ไหมหืมหรือว่าเหมือนตุ๊กตาผีหรือเหมือนตุ๊กตายาง หยอกหยอก <laughs> ค่ะวันนี้นะคะป๊อปอายก็จะมา reaction เพลงของ MANR นะคะเออเป็นเพลงล่าสุดเลย เพลงนี้มีชื่อว่าเราแค่ผ่านมาเจอกันนะคะ MANR featuring กับ OWEN แล้วก็ P A P BEATBAND นะคะนี่ นักร้องตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนอะก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป๊อปอายในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ เราไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย ไปดูกันเลย
เราแค่ผ่านมาเจอกันสักวันก็คงต้องจากไม่เคยโกรธเธอเลยยินดีที่เจอด้วยซ้ำขอบคุณทุกเรื่องที่ผ่านมาถึงแม้บางครั้งมีน้ำตา
เห็นฉากหมูกระทะแล้วหิวเลยอะทุกคน
ยินดีที่ได้รักกัน ที่ผ่านมาฉันพยายามทุกอย่างเพื่อจะทำให้รักของเราอยู่ได้นานที่สุดแต่วันนี้ต้องปล่อยวันนี้มันคงหยุด
เอ็ม วีเขาแบบ slow slow ดีเนาะ
ฉันทนไม่ไหวแล้วเธอเหนื่อยจะทำให้รักแล้วเธอแต่ต่อจากนี้อย่าได้เจอไม่ใช่ว่าฉันเกลียดเธอรู้ไหมว่ารักแต่ต้องไกล
เป็นเพลงเศร้าที่ให้อารมณ์แบบว่าสบายสบายมากเลยอะ
รักที่ให้มันคงต่างเรามาพบแค่เพียงผ่าน วันนี้ก็คงต้องไป
แกล้งทำเป็นยิ้มแกล้งทำเป็นหินถึงภายในใจเหมือนตายแกล้งไม่ได้ยินฉันไม่ได้ยินฉันไม่ได้ร้องหรือเสียใจฉันก็แค่เดินออกมาไม่ใช่ว่าฉันอยากลา ไม่ใช่ว่าฉันไม่เสียใจ
เราแค่ผ่านมาเจอกันสักวันก็คงต้องจากไม่เคยโกรธเธอเลยยินดีที่เจอด้วยซ้ำขอบคุณทุกเรื่องที่ผ่านมาถึงแม้บางครั้งมีน้ำตา ยินดีที่ได้รักกัน
เราแค่ผ่านมาเจอกันสักวันก็คงต้องจากไม่เคยโกรธเธอเลยยินดีที่เจอด้วยซ้ำขอบคุณทุกเรื่องที่ผ่านมาถึงแม้บางครั้งมีน้ำตา
location แต่ละที่คือดีมากเลยทุกคน สวยมาก
ยินดีที่ได้แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปแต่ใจก็ยังเป็นคนนี้ถึงให้เอาน้ำมาดับไฟมันก็ยังเหลือเท่าธุลียินดีที่เคยได้รักกันไม่คิดไม่ฝันในวันนี้วันที่สองเราต้องจบลงวันที่ฉันปลงเลยยอมทิ้งถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไรถ้าเธอจะไปก็ไม่ว่ามันผิดที่ฉันไม่ดีมันใครหรือเป็นที่ใจเธอไม่ว่างเธอคุยกับใครก็หลายคนที่ฉันยังทนก็เพราะรักฉันมีหัวใจฉันก็คนแต่เธอก็ทมเลยเหยียบซ้ำ
อาจดูเหมือนโง่ที่ทนอยู่ข้างเธอตลอดมาแต่เธอรู้ไหมว่าฉันรักเธอมากยิ่งกว่าใครให้ใจเท่าไรก็ไม่พอแต่รอให้พอคงไม่ไหวแต่รักเหลือเกินเธอรู้ไหมถ้าเราไม่ใช่ก็ต้องพอเราแค่ผ่านมาเจอกันสักวันก็คงต้องจากไม่เคยโกรธเธอเลยยินดีที่เจอด้วยซ้ำขอบคุณทุกเรื่องที่ผ่านมาถึงแม้บางครั้งมีน้ำตา ยินดีที่ได้รักกัน
แกล้งทำเป็นยิ้มไม่เสียใจทั้งทั้งที่ใจมันเจ็บจะตายไม่ทันบอกลาเธอหายไปรู้ไหมว่าใจมันแทบจะวายยังคงคิดถึงเธอเหมือนเดิมแม้เธอไม่ลืมเลือนคนเก่าเรื่องราวเหล่านั้นเคยซ้ำเติมเจ็บเหลือเกินหัวใจเอ
ถามใจเธอดูว่าเธอต้องการอะไรบ้าง
อ
กลับไปหาเขาหรืออยู่กับฉันแบบเคียงข้าง ใช่ ฉันไม่เคยโกรธเธอเลย จะกลับไปหาเขาเพราะคนมันโกรธมันเคย ให้มันจบไปเลย ใจที่ให้ไว้ปล่อยให้มันแตกไปเลย ให้มันรู้เป็นแค่คนขั้นเวลา พอเธอพักฟื้นเธอให้เหนื่อยเธอก็ลาฉันจะคอยซับน้ำตา ฉันภาวนาขอให้โชคดีโรคภัยไข้เจ็บขอให้ไม่มี รีบไปให้ไวไปให้ไวไปให้สุด เพราะที่ตรงนี้ฉันจะไปจำไม่อยู่ ทิ้งฉันเอาไว้อยู่ที่ปลายทาง ทิ้งฉันไปเถอะเธอคนใจดำ ทิ้งไว้บทเพลงเผื่อเธอมาฟัง เพราะสุดท้ายชีวิตของเราไม่ได้เป็นไรกัน เราแค่ผ่านมาเจอกันสักวันก็คงต้องจาก ไม่เคยโกรธเธอเลยยินดีที่เจอด้วยซ้ำขอบคุณทุกเรื่องที่ผ่านมาถึงแม้บางครั้งมีน้ำตา ยินดีที่ได้รักกัน
อืมค่ะทุกคนป๊อปอายก็ดูจบแล้วนะคะเพลงนี้รู้สึกประทับใจ เอ็ม วี เขาจะ slow slow ช้าๆให้อารมณ์แบบว่าเหมือนจะชิลๆนะคะแต่ไม่ชิลๆเลยเพลงเขาเศร้ามากเลยเนื้อหาเพลงแบบว่าโอ๊ยผู้ชายคนนึงทนกับผู้หญิงคนนึงได้ขนาดนี้เชียวหรอในความคิดเราอะไรเงี้ยถ้ามีผู้ชายดีๆขนาดนี้ทุกคนป๊อปอายอยากเจอมากเลยผู้ชายที่ดีขนาดนี้อ่ะอดทนเพื่อรักยอมเพื่อรักอะไรเงี้ย อุ้ยสมัยนี้ยังมีอีกเหรอ ในเนี้ยในคนดูที่ดูป๊อปอายอยู่อะมีใครดีขนาดนี้บ้างไหม <laughs> หยอกๆก็ดีทุกคนนั่นแหละอืมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะก็คือแบบนักร้องทั้งสามคนนะคะ
No.
MANR OWEN P A P BEATBAND นะคะหูสไตล์การแต่งตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไปแนวเดียวกันเลยทำนองของเพลงคือดีมากเลยอะทำนองเขาช้าๆช้าๆช้าๆไปเรื่อยๆให้อารมณ์แบบเศร้าๆตามเลยอะอืมแล้วก็ในเนื้อหา เอ็ม วี เนี่ยเขาไม่ได้เล่าเรื่องราวอะไรมากเนอะเขาก็แค่บอกว่านักร้องคนเนี้ยก็คือตัวพระเอก เอ็ม วี เนี่ยเศร้าๆทั้งเพลงเลยสื่ออารมณ์ออกมาเศร้าๆ location ก็มีหลายสถานที่มากเลยแต่สวยมากเลยทุกคนป๊อปอายชอบมากๆเลยวิวกลางคืนอะไรแบบเนี้ย น่าไปถ่ายรูปตามมากเลยสวยมากๆค่ะน้ำน้ำเสียงของนักร้องทั้งสามคนนะคะก็ไปทางเดียวกันหมดเลยเออป๊อปอายฟังแล้วป๊อปอายนึกถึงอันเนี้ยน้อง ที เอส ที เจ็ดสิบสามอ่ะเออ ที เอส ที เจ็ดสิบสาม ก็มี P A P BEATBAND เป็นไอดอลใช่ไหมอันนี้ป๊อปอายถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ป๊อปอายว่าเอกลักษณ์ของ P A P BEATBAND กับน้อง ที เอส ที เจ็ดสิบสาม เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะคะโดยรวมเลยคือป๊อปอายชอบมากๆเลยนะคะให้ไปเลยสิบเต็มสิบค่ะใครชอบนะคะก็อย่าลืมไปดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ MANR ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป๊อปอายในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ป๊อปอายลาไปก่อนนะคะ
ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไรถ้าเธอจะไปก็ไม่ว่ามันผิดที่ฉันไม่ดีมันใครหรือเป็นที่ใจเธอไม่ว่างเธอคุยกับใครก็หลายคนที่ฉันยังทนก็เพราะรักฉันมีหัวใจฉันก็คนแต่เธอก็ทมเลยเหยียบซ้ำ
อาจดูเหมือนโง่ที่ทนอยู่ข้าง